เองไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจโดยการขังตัวเองอยู่ในบ้าน ซึ่งชีวิตของเขาเนี่ยครับคือออกมืดกลับเช้าชาวบ้านก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นอย่างนี้นะเขาติดการพนัน
ตอนกลางคืน
หายไป 2-3 วันปรากฏว่ามีหมายจากธนาคารจะมาปิดบ้าน
อืม ค่ะ
ฮะ
มายึดบ้าน แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารอยากจะเข้าไปในบ้าน มีตำรวจมาด้วยนะ
อืม
งัดเข้าไปปรากฏว่ากลิ่นนี่หึ่มเลยฮะ ผู้หญิงคนนี้ผูกคอตัวเองตรงบันได ไอ้ตรงที่เป็นโคมไฟระย้า
อืม ค่ะ
ครับ
เอาเชือกผูกแล้วเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
โอ
อืม้
สภาพศพที่ไปเจอคือโทษนะฮะ ตัวหลุดจากหัวแล้ว
โอ้
เหลือแต่หัว
อืม
เขาก็เลยจัดการเก็บศพเรียกเจ้าหน้าที่มาอะไรเรียบร้อย
อืม
หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ร้าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับเข้ามาประเมินทรัพย์สิน ว่าไอ้บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างที่จะต้องยึด
อืม
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเดินประเมินทรัพย์สิน แล้วก็มีเหมือนกับแม่บ้านมาทำความสะอาดด้วย แม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาดห้องนอนของผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ทำอยู่ครับเขาบอกแม่บ้านบอกนะว่า
อ๋ออืม
อยู่ข้างหลังแล้วป้าก็สลบอยู่ตรงนั้นน่ะ จนมีแม่บ้านคนอื่นที่ไปทำงานด้วยครับ
อืม
ครับ
เขาก็เฮ้ยเห็นหายไปนานก็เลยขึ้นไปดู ปรากฏว่าไปเจอป้าน่ะนอนสลบหลับอยู่บนห้องเขาก็เลยปลุกป้า ป้าก็บอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ป้าหัวโกรน
อืม
หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ร้างเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ก็จะมีเหล่าบรรดานักดูผี
อืม
ไปดูผีกันก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
ไปล่า
รวมตัวกันประมาณสัก 7-8 คน เข้าไปดูสถานที่ตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีผู้ชายและผู้หญิง ระหว่างนั้นผู้หญิงปวดท้อง อยากเข้าห้องน้ำ ผู้หญิงก็บอกว่าอยากเข้าห้องน้ำจังเลย คือบ้านหลังนี้มันไม่มีไฟไม่มีน้ำมันโดนตัดทิ้งหมดแล้ว
อืม
ผู้ชายก็บอกว่าก็เข้าห้องน้ำดิห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ระหว่างที่พูดเสร็จปุ๊บว่าไปเข้าห้องน้ำสิ มันมีเสียงชักโครกกดดังกรอบ
เหมือนมีคนอยู่
ดังมาจากในห้องน้ำ
อืม
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันเป็นน้ำค้างท่อ ก็เลยรวมตัวกันเปิดประตูเข้าไปดูในห้องน้ำ
ค่ะ อืม
แห้งสนิท ไม่มีเสียงอะไรเลย
โอ้ย
ปิดประตูเดินหันหลังคล้อยมานิดเดียวเองเสียงชักโครกดังอีกรอบนึงมาจากในห้องน้ำอ่ะ
อืม
อืม
วิ่งนะวิ่งออกมาที่นั่น และที่นั่นถูกโจษจันมาว่าเป็นบ้านร้างที่ผีดุมาก
อังคารคลุมโปง